โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งให้ทุกคนดูกันเนาะ ซึ่งสินค้าตัวนี้ เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาคนใช้ iPhone เลย ปัญหาที่คนใช้ iPhone เจอกันบ่อยๆ ก็คือ หลายๆ ครั้งเวลาตัดสินใจซื้อเราก็กะไม่ได้เนาะว่า Memory ของเราอะต้องใช้ประมาณไหน บางครั้งเราก็ซื้อเครื่องรุ่นแบบต่ำสุด เมมน้อยสุด พอมาใช้จริงๆ ถ่ายรูปจริงๆ ถ่ายวิดีโอจริงๆ ไม่พอ เราก็เลยลองหา solution แล้วก็เจอ solution หนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ อืม ให้ดู ตัวนี้คือ Sandisk นะครับ iXpand Mini Flash Drive เนาะ เราซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ราคาปกติก็คือ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ใน Lazada ใน Shopee เนาะ เราซื้อประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ในวันที่ เก้า เดือนเก้าเนาะ ก็ตามโปรโมชั่นทั่วไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ สิ่งที่เขียนใน packaging นะครับ เขียนไว้ว่า หนึ่ง Free up space ก็คือสามารถลดพื้นที่ Memory ใน iPhone ของคุณได้ เพิ่ม Memory ใน iPhone ของคุณได้เนาะ สอง คือมี Automatic Backup ด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าโหมด Automatic Backup ใช้ยังไง ปกติที่เคยใช้มาในการใช้ Cloud Service ต่างๆ มันมีทั้งการที่แค่ก๊อปเนาะ เหมือน Google Photo กด รูปในเครื่องเรากับรูปใน Google Photo เท่ากันเสมอ แต่ Google Photo หรือว่า OneDrive ก็ตามมีโหมดให้เลือกนะครับว่าทุกครั้งที่ก๊อปเสร็จลบ Original เลย ก็คือลบ Memory ในเครื่องเราออกเลย ลบรูปนั้นในเครื่องเราออกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้า iXpand เนี้ยใช้ยังไง แล้วมีโหมดอะไรให้เลือกบ้างนะครับ อันที่สาม Play Large Video File Directly from your drive ก็คือสมมุติเรามีหนังอยู่ในเครื่องแล้วอยากดูเนาะ มีหนังอยู่ใน Drive เนี่ยแล้วอยากดูเนาะ เราก็สามารถเสียบ Drive นี้เข้าไปใน iPhone แล้วกดดูได้เลย โดยที่ไม่ต้องโหลด ก็ไม่ต้องเปลืองเมมนะ สำหรับคนที่เมมน้อยเนาะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ขอลองแกะก่อน โอเค แกะได้แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเนาะว่า มันทำอะไรได้บ้างเนาะ มันก็คือ ยู เอส บี นี่แหละทุกคน มันคือ ยู เอส บี อ่ากล้องไม่ซูมก็ไม่ซูม อ่ะ มาแล้ว ด้านนี้นะครับเป็น ยู เอส บี สาม เนาะ ก็สามารถถ่ายไฟล์ได้เร็ว สามารถเสียบในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ด้านนี้คือหัว Lightning เนาะโอ้ย ความน่าสนใจคือมันมีปลอกมาให้ด้วย ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีปลอก ก็คือจะมีปลอกกันกระแทกนะครับ ป้องกันหัว Lightning บาดเจ็บเนาะ ซึ่งบาดเจ็บง่ายมากสำหรับชาว Apple ที่ใช้มาใช้ iPhone มาตลอดเนาะ วิธีการก็ง่ายมากนะครับ เราโหลดแอปตัวหนึ่งมา โหลดจาก App Store ได้เลย แอปนั้นชื่อว่า iXpand Drive นะครับ ก็คือชื่อเดียวกันกับเจ้าตัวนี้เลยเนาะ พอกดไปปุ๊บจะเป็นสีแดงๆ กดไปปุ๊บอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ อ่า นะมันจะโหลดนิดนึง โหลดนิดนึง เข้ามาปุ๊บ ก็ ยู ไอ Simple มากเนาะ บอกว่าเสียบเจ้าตัวนี้ลงไปก็จะเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยว record ให้ดู โอเค เสียบตัวนี้ไปเนาะ นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นว่าอัปเกรด อ่า บอกว่า อ๋อ การใส่ครั้งแรกมันจะเขียนว่า Your iXpand Drive has been upgraded มันมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ด้วย โอ้ มีมีเฟิร์มแวร์ด้วย อัปเกรดเสร็จบอกว่า you are connect นะครับ you are connect take tour ไหมหรือ set up my drive ไหม ลองไป take tour กันก่อนเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ Free up memory to make more memory โอเค เพิ่ม memory ให้เราเนาะ เราจะได้มีพื้นที่ในการไปสร้าง memory บันทึก memory ใหม่ๆ ในชีวิตเรามากขึ้นนะครับ Transfer file across device โอ้ยน่าสนใจ อันนี้คือสามารถใส่ไฟล์จากเครื่องหนึ่งแล้วไปส่งอีกเครื่องหนึ่งได้ทำไมไม่ใช้ AirDrop แล้วก็มี AirDrop ไม่อันนี้อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะ อันที่ สาม ก็คือ play video file and music directly from the drive อ๋ออย่างที่บอกไปเนาะสามารถเล่นไฟล์เล่นหนังได้เลยจากการเสียบตัวนี้นะครับ ลองไป set up กันดูนะครับปึ๊บ เมื่อไหร่ที่เสียบเจ้าตัวนี้ไปก็สามารถ backup ได้เนาะ ลองดีไหมอ่ะ ขอลองแล้วกัน กด auto backup ไปก่อน ในเครื่องเรามีหลายพันภาพมากๆเนาะ มันก็จะบอกว่า arrange your content so you don't have to โหยากแล้วอะมันมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค โหมดมันทำอะไรได้บ้าง ด้านซ้ายบน อ๋อ สามารถกดถ่ายรูปได้เลย มันก็จะเข้าไปที่ Drive เลยนะครับ ตอนนี้มันกำลัง backup backup อยู่นะครับ ด้านบนซ้ายบนซ้ายบน โอ้ backup เจ็ดพัน รูปเนาะ stop ก่อน ลอง stop ก่อนเนาะ ด้านซ้ายบน อ๋อ สามารถ cast รูปจาก Drive ไปสู่ Chromecast ได้ แล้วก็ Amazon ได้ โอเค ตรงตรงกลาง ตรงกลางก็จะเป็นบาร์ให้เลื่อนเนาะ ซึ่งก็จะเลื่อนไปแล้วก็จะวน loop นะครับ มีอะไรบ้าง มี backup สามารถ backup contact ได้ด้วย ก็คือเรื่องเบอร์ เรื่องโทรศัพท์ที่ติดต่อเราอยู่ในเครื่องเนาะ สามารถ มันเขียนว่า backup auto backup ล่าสุดวันไหน เพราะว่าทุกครั้งที่เสียบไป ถ้าเราตั้ง auto backup มันก็จะอัปเดตให้เราเนาะ แล้วก็ backup your favorite photo from Google Photo ได้ด้วย โอ้สามารถ connect Google Photo แล้วดึงมาได้ที่นี่ด้วย โอ้นี่นี่น่าสนใจมาก แล้วก็มีข่าวสามารถ sign up เป็น member ของ SanDisk ได้นะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้าง ด้านล่างมีอยู่ สี่ โหมดเนาะ copy file นะครับ copy file copy photo from your iPhone อ่า อันนี้ก็สามารถเลือก photo ได้เลย สมมุติว่าเราไม่ได้เปิด auto backup แล้วเราจะเลือกบางรูปลงเนาะ โอเค หมุนเยอะมากอะเพราะรูปเครื่องเรา เจ็ดพัน รูปอะอ่า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วอ่ะสมมตินี่นี่นี่คือรูปในเครื่องตอนนี้นะครับ เราอยาก copy เนาะ เราสามารถกดทีละรูปได้ แล้วเขียนว่า copy to iXpand Drive อ๋อ แล้วก็สามารถกด copy ได้เลย หรือจะสร้างโฟลเดอร์ก็ได้เนาะ โอ้ เร็วมาก เร็วมาก อ๋อ อันนี้แหละที่น่าสนใจ พอเรา copy เสร็จ ก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่า ต้องการลบไฟล์ที่ copy ไปไหม ถ้าต้องการลบก็กด delete ถ้าไม่ต้องการลบก็กด do not delete เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัด memory หลาย ๆ ครั้งเราอยากก๊อปไปให้เพื่อน อันนั้นก็ไม่ต้องลบ แต่ถ้าอยากจะก๊อปเพื่อเซฟเอาไว้ในนี้เลย ก็กดลบได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ do not delete ละกัน โอเค โหมดที่ สอง คือสามารถ copy ไฟล์ โหมดแรกคือ copy ไฟล์จาก iPhone ลงเจ้าตัวนี้ โหมดที่ สอง คือ copy จากไฟล์จากเจ้าตัวนี้กลับที่ iPhone นะครับ กดเข้าไปดูก็จะเห็นรูปที่เราเพิ่งอัปโหลดไป เราสามารถกดเข้าไปดูได้ เลือกได้ว่าจะ copy รูปอะไรจาก Drive กลับเข้าเครื่องเนาะ กด copy to iPhone ฟึบ อ่า เสร็จแล้ว โอเค โหมดแรกโหมด copy ไฟล์นะครับ โหมดที่ สอง view file อ่า view file ก็สามารถดูไฟล์ในเจ้าตัว Drive ก็ได้ หรือใน iPhone ก็ได้นะครับ สลับจากด้านบนเนาะ อันที่ สาม backup and and restore ก็สามารถ backup ได้เนาะ ซึ่ง backup ได้ สาม อย่าง backup จากเครื่อง backup จาก Google Photo หรือ backup Contact หรือว่าปฏิทินได้ด้วย น่าสนใจมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองหาไฟล์วิดีโอสักประมาณใหญ่ๆหนึ่งส่งเข้าเครื่องเนาะ แล้วลองดูว่าใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้าตัวนี้นะครับ เข้าที่ MacBook เนาะ เราส่งไฟล์วิดีโอประมาณ สี่จุดห้า กิก ลงมาเครื่องนี้ แล้วลองดูว่าถ้าจากเจ้าตัวนี้ Import ลงมือถือจะใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้ว Import จากมือถือกลับเข้าเจ้าตัวนี้ใช้ความเร็วประมาณกี่นาทีนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ สี่จุดห้า กิก ประมาณ สามนาทีจาก MacBook ลงเจ้า SanDisk ตัวนี้เนาะ ซึ่งขอทำคำพูดเรารู้สึกว่ามันช้ามากกับ สาม นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้ลง iPhone กี่นาทีนะครับ ข้อสังเกตคือเวลาเราเสียบเจ้าตัวนี้เข้าเนาะ มันจะใช้เวลาหมุนอยู่ประมาณแบบ สิบ วิเลยอะถึงจะอ่านไฟล์ได้นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเครื่อง iPhone เจ็ด Plus เรามันช้าหรือเปล่าเนาะ โอเค ขอลองเลือกโหมด Copy File นะครับ Copy File Copy File จาก iXpandIs ลง iPhone นะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกด Copy ได้เนาะ โดยการกดที่ตัวไฟล์ปุ๊บ กด Copy to iPhone เรามาดูกันว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับใช้เวลาไปประมาณ ตอนนั้นเราเริ่ม ห้าสิบสี่ เนาะ อันนี้ ห้าสิบเจ็ด สาม นาทีเท่ากันเหมือนจากการที่ Copy จาก MacBook ลงเจ้าตัว disk ตัวนี้เนาะ แล้วเจ้า disk ตัวนี้ลงจาก iPhone ก็ประมาณ สาม นาทีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ไปอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เมื่อกี้เราลืมดูกันนะครับ คือ View File ความขายของมันก็คือมันมีมันสามารถเล่นไฟล์จากเจ้าตัวดิสนี้ได้เลยเนาะ ซึ่งมันมีไฟล์ mock up มาให้ เช่น กดวิดีโอ อ่ะนี่วิดีโอในเครื่อง อ่าวิดีโอเมื่อกี้นะ อ่ะลองลองกดวิดีโอ นี่สามารถ play ได้เลย
ขอทำคลิปนี้เป็น
แล้วก็สามารถ
ห้าชอบห้าไม่ชอบละกันแต่ขอเริ่มจากห้าไม่ชอบก่อนนะครับ
อย่างนี้ได้เลย อ่าน่าสนใจสำหรับการดูคลิปบางคลิปนะครับ
สิ่งที่ไม่ชอบ
หรือแม้แต่เพลง เราสามารถกด อ่า ฟังเพลงได้เลย ปิดจอได้ไหม ได้ด้วย อ่า นิดนึงนะครับ ดูรูปได้เนาะ กดดูวิดีโอได้ ฟังเพลงได้ ตาม step ปกติ สามารถกด shuffle ได้ด้วยเนาะเจ๋งดี เราก็สามารถดูเป็นโฟลเดอร์ เป็นไฟล์ไฟล์ไฟล์ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะกับการรีวิวเจ้า Sandisk iXpand Mini Flash Drive นะครับ ส่วนตัวคิดว่าตั้งใจซื้อมาเพื่อสำหรับเก็บไฟล์วิดีโออยู่แล้ว วิดีโอที่ถ่ายเพื่อมาตัดต่อนู่นนี่ผ่าน iPhone เนาะ เพราะว่าวิดีโอกินพื้นที่เยอะมาก เมื่อกี้ดูจาก Average ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec สิบ นาทีจะกินไป สามจุดห้า กิกเนาะใน iPhone ถ้า สามสิบ นาทีจะเป็นประมาณ สิบ กิก ก็ประมาณนี้เนาะ น่าจะเหมาะสำหรับหนึ่งทริป ถ้าใครอยากแบบไปเที่ยวแล้วถ่ายวิดีโอบ่อยๆนะ ก็เหมาะเพราะเรารู้สึกว่าไฟล์วิดีโออ่ะ มันไม่ได้ดูย้อนหลัง ถ้าเราจะดูก็ไปดูแบบดูจาก story ไอ จี ดีกว่าอะไรเงี้ย ถ่ายมินิสั้นๆนะครับ แต่ถ้าถ่ายมาเพื่อตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย เราถ่ายครั้งเดียวแล้วเราก็ไปตัดต่อไป process ที่อื่น การมีเจ้าตัวนี้ก็เหมาะกับการเก็บเนาะ เราไม่ได้ดูบ่อยๆ แล้วถ้าอยากดูค่อยเอามาเสียบแล้วก็มาดูก็ได้นะครับ ก็คิดว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เหมาะกับการพกติดตัวของใครหลายคนนะครับ ที่เป็นสายถ่ายวิดีโอบ่อยและการถ่ายรูปบ่อย เราค่อนข้างเชื่อว่าถ้าถ่ายรูปอะเหมาะกับการเก็บไว้ใน iPhone มากกว่าเนาะ iPhone มี เอ ไอ มาอ่าน process สามารถสแกนหน้าคนได้ เราสามารถดูได้ว่ารูปนี้เราไปถ่ายกับเพื่อนคนไหนมาบ้าง สามารถทำได้ ในความเห็นส่วนตัวก็คิดว่าเหมาะกับการเก็บรูปไว้ในเจ้า iPhone แต่เหมาะกับการเก็บวิดีโอไว้เจ้าเจ้าตัวนี้มากกว่านะครับ ถ้าใครเป็นสายถ่ายวิดีโอก็ขอแนะนำเลยนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมี gadget อะไรมารีวิว รอติดตามชมนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นของที่ช่วยชีวิตดีขึ้นแน่นอน แล้วเจอกันครับ